อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ มีเด็กงอแงไม่อยากไปทำงานวันนี้ <laughs> อี ที่เหลือบมองอยู่ <laughs> แสนดีไม่ค่อยชอบนั่งรถนะคะ เวียนหัวเมารถ เพื่อนๆคะ แต่ก่อนเนี่ยดั้งเดิมดั้งเดิมครั้งแรกๆที่อ้อได้ ได้วีซ่านะคะ ได้วีซ่าทำงานนะคะ คือ ตอนนั้นเนี่ย อ้อก็ไปสมัครงานเลยนะคะ พอไปสมัครงานปุ๊บ แต่เขาเนี่ยมีลูกน้องอยู่แล้วทั้งหมดแปดคนนะคะ แต่เขาก็จะ หาคนเพิ่มสำหรับเอาไว้แซมคนที่ว่าหยุด หยุดวันหยุดนะคะ เขาก็เอาอ้อเนี่ยทำงานแค่สี่วันนะคะ อ้อก็ไปทำพาร์ทไทม์ช่วงนั้น แล้วอ้อเนี่ยก็เพิ่งจบ จบการเรียนนวดมาใหม่ๆที่เมืองไทยนะคะ เราก็แบบคนร้อนวิชาเนาะ ก็อยากจะแบบว่า ได้งานมากกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้นะคะ ก็ได้แค่สี่วัน แล้วถึงทีนี้เนี่ย ก็ บ้านลุงอ่ะ แต่ก่อนเนี่ยมัน ลุงอ่ะแต่ เป็นมีสมาคมเกี่ยวกับ ตีกอล์ฟใช่ไหมคะ ก็มีเพื่อนๆก็เยอะอยู่นะคะ ก็เกือบห้าสิบคน แล้วแต่ละปีเนี่ยก็จะมาจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านลุงเป็นพวกสมาคมกอล์ฟผู้ชายล้วนนะคะนะคะ แล้วก็ปีแรกเนี่ยอ้อก็เห็นแล้วแหละ ก็ลุงก็ให้อ้อทำความรู้จัก <laughs> ขออภัยนะคะ เป็นหวัดนิดหน่อย ทำความรู้จักกับเพื่อนๆ อ้อก็เลยว่า เอ๊ะ เราไปทำงานแค่สี่วัน แล้วอีกสามวันเราจะทำอะไรดี คือมัน มันอยากทำงานน่ะเนาะ เมื่อเรามีโอกาสเราก็อยากจะ อ่า ทำงานหาเงินเพิ่มอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยบอกลุงว่า ฉันอยากเปิดร้านนวดที่บ้านได้ไหมอ่ะ สามวันเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลยแบบมันเบื่อไง ลุงก็เลย อ่า ก็โอเคนะคะ ลุงก็ ก็ไม่ว่าอะไร ก็ อ่า สั่ง สั่งเตียงนวดออนไลน์มาให้นะคะ เป็นเตียงนวดพับนะคะ มา มานวดที่บ้าน แล้วก็ มีการบอกเพื่อนๆนะคะ ตอนนั้น ทีนี้เนี่ย มันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นานๆครั้งก็จะมานะคะ คนสองคนใน ใน ในหมู่ของเพื่อนลุงเนี่ย ก็ทีนี้เนี่ย อ้อก็เลย อ่า บอกลุงว่า อยากให้มันเยอะกว่านี้ <laughs> อยากให้มันเยอะกว่านี้ คือไปทำงานคือสามวันเนี่ย เราได้สักสองคนก็ยังดีนะคะ ต่อ ต่อหนึ่งอาทิตย์ที่ ที่เราทำที่บ้านเนี่ย เท่ากับว่าเราได้หนึ่งร้อยละเนาะ หนึ่งร้อยก็สองพัน ตอนนั้น ตอนนั้นค่าเงินเกือบ เกือบสามสิบนะคะ ก็ หนึ่งร้อยก็เกือบสามพันบาทแล้วนะคะ ต่อ ต่อ ต่อวัน ไอ้ ต่อ ต่อหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเกิดเรานวดเองที่บ้าน แต่ถ้าเราไปเป็นลูกน้อง เราก็เหมือนกับแบ่งครึ่งกับเขาแบบเนี้ย แล้วทีนี้เนี่ยลุงก็เลยมีความคิดไอเดียนะคะ ก็กระดาษ เอ สี่ เนี่ยแหละค่ะ กระดาษ เอ สี่ เนี่ยก็พามาปริ้นชื่อนะคะ ปริ้นชื่อ ชื่ออ้อนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขียนว่า อ่า ที่นี่มีนวดนะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ อ่ เลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เบอร์โทรนะคะ เป็นกระดาษ เอ สี่ แต่ว่าเป็นตัวหนังสือ อ่า ปริ้นออกมาเป็นสีสีแล้วลุงก็ก๊อปปี้นะคะ เยอะมาก ก็หลายหลายร้อยใบนะคะ หลายร้อยใบเยอะมาก ทีเนี้ยจะทำยังไงล่ะ ลุงก็เลยบอกว่า เมื่อเธออยากจะให้ลูกค้าเยอะๆ อยากให้คนรู้ เธอก็ต้องเอากระดาษเนี่ยไปใส่ในตู้จดหมายนะคะ ทีนี้ก็พับ พอพับเสร็จ ตอนนั้นเนี่ยอ้อไม่มีเพื่อนคนไทย อ้อไม่รู้จักเพื่อนคนไทยเลยนะคะ อ้อมา มาอยู่เนี่ย อยู่แต่กับลุง แล้วก็เวลาไปไหนไปด้วยกันตลอด แล้วก็ไปที่ทำงาน ที่ทำงานอ้อก็คือคนไทยคนเดียว ที่ทำงานก็มีเพื่อนที่เป็นต่างชาติหมดเลย ผู้หญิงเอเชียหมดเลย เจ็ดคนนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยอ้อก็พับเสร็จทีนี้ ลุงบอกว่าเธอก็ต้องไปใส่ในตู้จดหมาย ให้ ให้อ้อเนี่ยไปตามซอยนะคะ ไป ไปยืนตามซอยในวิลเลจในหมู่บ้านที่อ้ออยู่เนี่ย มันก็จะเป็นหมู่บ้านบ้านเดี่ยว เหมือน เหมือนบ้านอ้อนะคะ บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวแบบเนี้ย ก็เดินนะคะ ใส่รองเท้าผ้าใบ ก็เดินใส่ ใส่ไปเลยค่ะ ในตู้จดหมาย บางบ้าน บางบ้านก็มีหมา หมาก็เห่านะคะ ก็แบบใจก็สั่น ก็รีบ รีบเดินค่ะ รีบใส่ รีบใส่ ไอ้บางบ้านเนี่ย เขาจะเขียนไว้เลยนะว่าเขาอ่ะไม่รับพวก อ่า เราก็จะต้องสังเกตด้วยว่าเขา เขา เขาแปะไว้ที่ตู้ไปรษณีย์นะว่าเขาน่ะไม่รับพวกใบปลิวต่างๆนะ รับแต่จดหมายที่ ที่สำหรับชื่อเขาเท่านั้นประมาณนี้ค่ะ คือเขาไม่รับพวกเบอร์ชัวร์ อ่า ซุปเปอร์ต่างๆ มันจะมีมาทุกวันนะคะ พวกนี้ เราก็อย่าไปใส่นะคะ ถ้าใส่แล้วเดี๋ยวเขาจะโกรธได้นะคะ เราก็ดูให้ดี อ้อก็ใส่ แต่ลุงไม่เดินไปด้วยนะ ลุงไม่เดินไปด้วย ลุงแค่บอกว่าเธอไปซอยนั้นก่อน พอตันแล้วเธอก็กลับมานะ พอ พอเวียนนะคะ เวียนอยู่แบบนั้นแล้วประมาณเกือบสามร้อยหลังคาเรือนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ภายในหนึ่งวัน ก็ใช้ระยะเวลาอยู่นะคะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่ไม่ห่างไกลมากนัก ก็เดิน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 นะคะ ก็ ก็มีนะคะ ก็เริ่มมีลูกค้ามาที่บ้านนะคะ คือแต่ว่าทุกครั้งที่อ้อนวดที่บ้านเนี่ย ก็ต้องมีลุงอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัย เราเริ่มจากจุดเล็กๆนะคะ คืออ้อก็เริ่มจากจุดเล็กๆที่มี ที่มี อ่า ลูกค้ามาที่บ้าน แล้วเราก็แบบว่า อ่า นวดสามารถคุยได้นะ เพราะมันเป็นบ้านของเรานะ เราสามารถคุยได้ คุณต้องการแบบไหน คุณต้องการหนัก คุณต้องการเบา คุณต้องการแบบไหนแบบเนี้ย คือมันเป็น เขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธไมตรีกับลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ทุกๆ วันนี้นะคะ อ้อก็เลยยังมีลูกค้าที่ ที่เคยแบบว่ามาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยก็เลยติดติดติดอ้อมาตลอดเลยนะคะ มันก็เลยสร้าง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 มาเรื่อยๆ คือคนเรามันจะมันก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะบางบางสิ่งบางอย่างคือ ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือว่าในครั้งหนึ่งนะคือเราก็สร้างตัวเองด้วยการที่ว่าเดินเดินแจกเบอร์ชัวร์ไปในตู้จดหมายนะคะ เดินเดินเดินมันมันอยู่ที่ใจเรานะว่าเราน่ะจะอ่ามีความกล้าหาญมีความพยายามขนาดไหนนะคะ กว่า กว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นร้านที่ที่สมบูรณ์แบบว่าเราสามารถเปิดร้านได้และมีคนมาชื่นชอบในฝีมือของเราอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ